สวัสดีเพื่อนๆในเพจนิลินทาโร่นะคะอ่านิลินวักทาโร่นะคะ <laughs> โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้แม่หมอนะ จะมาเปิดไพ่ทำนาย random ให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะ ว่าจะเป็นพลังงานของใครก็ขอให้พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ดึงเข้ามาฟังกันนะนะคะ แล้วถ้าใครชอบในการอ่านไพ่ของแม่หมอ รบกวนกดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ เอ่อถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวให้แอดไลน์มานะคะ แอล โอ เอ็น หนึ่งสองหนึ่งห้า นะคะ โอนจองวันนี้ได้คิวดูดวงประมาณวันที่ หก ที่ เจ็ด ธันวาแล้วนะคะ เพราะว่ามีคนจองเข้ามาทุกๆวันนะคะเพื่อนๆ เออแล้วสำหรับคนที่ต้องการนะคะ สั่งสั่งบูชาเทวรูปองค์เทพฮินดู หรือว่า ของบูชาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นขนมไหว้เทพ ทองเหลือง กำยงกำยาน กระดิ่ง หรือแม้แต่ ที่วางกำยานทองเหลืองบูชาอารตีแม่หมอมีหมดนะ เทวรูปที่บูชาจาก จากเพจแม่หมอไปก็รับรองว่าเฮงปังนะคะ พิธีพราหมณ์อินเดียทำจริงนะคะ แล้วหลายๆคนที่บูชาไปก็จะมีโชคกัน ในเรื่องงานเงินความรักทุกคนเลยนะคะ เพื่อนๆ ทักมาถามส่วนตัวได้นะคะใน ไลน์ นะคะ แอล โอ เอ็น หนึ่งสองหนึ่งห้า วันนี้นะคะความรู้สึกของคนที่เงียบหายไปจากชีวิตคุณที่ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันนะคะ ตอนนี้เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง ขอพลังงานไพ่บอกทีนะคะ เขามองเห็นคุณเป็น Queen of Wands ตอนนี้เขามองว่าคุณน่ะทำไมดูดีขึ้นหลังจากที่ไม่ได้คุยกับเขาแล้ว คุณไปโฟกัสการงานเนาะ บางคนประสบความสำเร็จในเรื่องของงานเงิน แล้วก็ดูมีเสน่ห์มากขึ้น สำหรับบางคนที่แบบ ไปปรับปรุงตัวเองนะ พัฒนาตัวเอง ลดหุ่น ออกกำลังกาย ทั้งผู้หญิงผู้ชายก็ตามนะ ที่เข้ามาดูคลิป random แม่หมอในวันนี้ จะดูดีขึ้นสวยหล่อขึ้นทุกคนนะคะ ตั้งแต่วันที่แม่หมอพูดหรือกำลังเป็นอยู่แล้วเนาะ แล้วก็สำหรับบางคนจะมีงานสังสรรค์ งานปาร์ตี้ งานแต่งงานของเพื่อน งาน เอ่อ งานที่แบบแต่งตัวเก๋ๆ หรือว่า ได้ ได้ ได้แต่งตัวเซ็กซี่ขึ้น หรือว่าดูดีขึ้นในสายตาเขาว่าเขาจะมาส่องและเห็นคุณนะคะ สำหรับบางคนใส่เสื้อผ้าสีม่วง สีเหลือง สีส้ม สีแดงก็ได้นะคะ เขามองคุณเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์มากในตอนนี้ แล้วรู้สึกคุณประสบความสำเร็จด้วยนะคะ อืม อ่ะ แล้วไงต่อ เขารู้สึกว่าวันที่เขาหันหลังไปจากคุณ คนเนี้ย พลังงานเนี้ยเป็นคนที่ เดินหันหลังออกไปจากคุณใช่ไหม เขา เขาอยู่ก็ไม่คุยกับคุณ อยู่ก็เงียบหายไปเฉยเลยใช่ปะ แต่ว่าวันนี้เขามองคุณดูดีขึ้นเยอะในวันที่ไม่มีเขา คนที่เคยทะเลาะกันนะคะ ห้าไม้เท้า คนที่เคยมีประเด็นโต้เถียงกัน คุยกันไม่เข้าใจ ขัดใจกัน ขัดแย้งกัน แล้วก็มีความสัมพันธ์ของบุคคล สาม สี่ ห้า อะไรเงี้ย เข้ามาในความสัมพันธ์ ทำให้จบกันไม่สวย หรือว่า ความวุ่นวาย ความไม่สบายใจที่เกิดจากความเกิดจากการดึงเอาคนนู้นคนนี้มาพัวพัน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเขา ครอบครัวเขา หรือแม้แต่มือที่สามก็ได้ หรือว่าเรื่องงาน เรื่องความไม่พร้อมอะไรบางอย่างที่เขาหันหลังให้กับคุณเพื่อที่จะไป กะว่าจะ เหมือนกับเขากะว่าเขาจะปล่อยมือคุณแล้วเขาจะแบบ มันจะเป็นหนทางที่เหมาะที่สุดในเวลานั้นน่ะเขาก็เลยปล่อยมือคุณคุณหันหลังไปเลย แล้วก็ไม่บางคนก็บล็อกกันนะบล็อกนะห้าไม้เท้าแล้วก็ไม่ตอบข้อความไม่อะไรเพิกเฉยต่อคุณ แต่พอเขาไปแล้วอ่ะคุณเป็น Queen of Wands เห็นไหมคะ กลายเป็นว่าเฮ้ยคุณเอาเวลาที่คนคนนี้ปล่อยมือคุณอ่ะ คุณหยุดรอคอยแล้วคุณแบบอาจจะเสียใจมาเยอะนะห้าห้าวันแปดวันที่เขาเดินออกจากความสัมพันธ์ มันทำให้คุณแย่นะ แต่วันเนี้ยมันแม่หมอเล่าย่อๆ วันเนี้ยคุณเปลี่ยนตัวเองเป็นคนที่สง่าผ่าเผยสวยขึ้นดีขึ้นหล่อขึ้น ทำให้เขาเสียดายแม่หมอรู้สึกอย่างนั้น ขอเช็คพลังงานของคนที่หายไปหน่อยค่ะ เขารู้สึกยังไงตอนนี้บ้าง เขาอยากกลับมา <laughs> หกถ้วยเพื่อนๆ เขาอยากกลับมาในความสัมพันธ์นี้นะคะ เป็นหกถ้วย เขารู้สึกว่าเขาคิดถึงวันเวลาที่คุณใส่ใจเขาดูแลเขาอะเขาอยากกลับมาแล้วเขาจะทำอะไรไหม เขายังส่องยังสืบยังเห็นคุณ แล้วเขาคนที่ จริงๆแล้วมันเป็นพลังงานของคู่กันเนาะ King of Wands กับ Queen of Wands นะคะ เหมือนกับว่าตอนนี้คุณดูดีมากแล้วอะแล้วตัวเขาเองก็อยากจะเป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อคุณด้วยเหมือนกันนะ อยากจะเหมาะสมคู่ควรกันเป็นพลังงานของคู่กันนะแต่หันหลังให้แก่กันเห็นปะแต่มันเหมือนกับจะกระเถิบเข้ามาใกล้กันแล้วนะแม่หมอรู้สึกแบบนั้นนะหายไปแล้วความสัมพันธ์นี้เป็นหกถ้วย มีโอกาสที่จะ reunion มีโอกาสที่จะเริ่มต้นกันใหม่นะแม่หมอมอง เพราะว่านี่ไง Temperance จะมีการเปลี่ยนแปลงดีๆที่เกิดขึ้นแม่หมอตีในหกอาทิตย์ หรือภายในเดือนเอ่อ Temperance นี่คือเดือน เดือนธันวาคมได้ด้วยเช่นเดียวกันนะเพื่อนนะ มีโอกาสนะในช่วงสองอาทิตย์สองอาทิตย์นี้หรือว่าในเดือนธันวาหรือวันที่หกหรือเลขหกเข้ามาเกี่ยวข้องหกวันหกอาทิตย์ที่จะมีโอกาสเข้ามาทักทายมาพูดคุย เพราะว่าพลังงานเป็น Queen of Wands แล้วก็ King of Wands อยากสื่อสารแล้วนะ คนที่ห่างหายไปเริ่มรู้สึกอยากสื่อสาร อยากกลับมาปรับความเข้าใจ ถ้าใครที่ทะเลาะกันคุยกันไม่รู้เรื่อง อยากจะได้คุย อยากได้จะเคลียร์ใจอะไรบางอย่าง ซึ่งกันและกัน พลังงานนี้พลังงานโดดเด่นที่คนธาตุไฟนะ ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขา เป็น vice versa ได้นะ เมษสิงห์ธนูหรือเป็นกรกฎพิจิกมีนที่เป็นธาตุน้ำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ฝั่งคุณหรือฝั่งเขา ความสัมพันธ์นี้อ่าจะเป็นยังไงต่อนะคะอ่ะมา Hangman คนที่คิดมากตอนนี้เขาคิดมากคิดเยอะเกี่ยวกับเรื่องของคุณนะเหมือนกับตอนที่หายไปเขาไปทบทวนเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วคุณเองก็ปล่อยให้เขาไปทบทวนด้วยแหละว่าเขาว่าต้องการคุณอยู่ไหมคุณไม่คุณเลือกที่จะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองแล้วไม่ตามเขามีใครเป็นแบบนี้ก็คอมเมนต์บอกแม่หมอได้นะคุณรู้สึกว่าคุณตามมาเยอะแล้วเหนื่อยมาเยอะแล้วความสัมพันธ์นี้ถ้าคนคนนี้ต้องการคุณเขาจะต้องกลับมาโอ้โหคุณสะบักสะบอม ห้าดาบ ชีวิตของคุณน่ะ โดนคนคนนี้หันหลังให้ความสัมพันธ์ เพิกเฉย อิกนอร์ บล็อกคุณหรืออะไรก็ตาม ทำให้คุณผ่านความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส ห้าดาบนะ คุณเจ็บกับคนนี้เยอะนะ ตอนนี้คุณรู้สึกว่าการที่กลับเข้าไปในความสัมพันธ์ของเขาอะถ้าคุณจะต้องเจ็บอีก หรือว่าถ้าคุณไปตามเขากลับมาเองอีก แล้วก็คุณจะต้องเป็นฝ่ายถูกกระทำอีก หรือเจ็บปวดอยู่ฝั่งเดียวอีกคุณไม่เอา คุณเลือกที่จะไปเปลี่ยนตัวเองเป็น Queen of Wands แล้วเห็นปะ คุณสง่าแล้วคุณมีความสุขได้ด้วยตัวคุณเอง จากสภาพที่ตอนที่เขาเทคุณไปอ่ะ คุณเจ็บช้ำเนาะ แล้วก็คุณสะบักสะบอมมากเลยอ่ะ แต่ในวันนี้คุณเปลี่ยนตัวเองเป็นคนที่แบบ ดูดีขึ้นเนี่ย อย่างน้อยคุณรักกลับมารักตัวเองนะ คุณรูปถ่ายของคุณอาจจะยิ้มเนาะ ยิ้มแล้วดูมีความสุข แล้วแบบว่าฉันอยู่ได้ละ ฉัน strong ตอนนี้ฉัน strong แล้ว ฉันไม่ได้ต้องมานั่งแคร์หรือรอคอยเธอ คุณกำลังคิดว่าถ้าคนคนนี้ต้องการคุณ เขาจะต้องมีความพยายาม แล้วก็ลดอีโก้ แล้วก็เอาชนะกำแพงของตัวเองกลับมาหาคุณจนได้ คนคนนี้รู้สึกส่องคุณแล้วก็ยังถือถ้วยอยู่นะ ยังมีความรู้สึกที่ King of Cup คือคนที่ยังมีใจให้กับคุณนะ แม่หมอตีว่าเขายังมีใจให้แก่คุณนะ ยังมองคุณอยู่ในพื้นที่ของตัวเขา แล้วเขายังอยากกลับมา เขายังรู้สึกว่าเฮ้ยเขายังยังมีใจให้อ่ะ เออ หกถ้วยก็ขึ้นนะ ความรักครั้งเก่าๆ รักต่างวัย รักต่างอายุด้วยนะ เขาคนนั้นเป็นคนที่เด็กกว่าคุณได้นะ ห้าปี หกปี สองปี สามปีได้หมดนะคะ แล้วเป็นหรืออายุไล่เลี่ยกันเนาะ ประมาณบวกลบหกปีอะนะคะ เขาจะกลับ เขาอยากกลับมานะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าพอเห็นคุณแล้ว เขารู้สึกว่าคุณดูมีความสุขแล้วอะ แล้วก็ไม่ได้ toxic ไม่การ เขาคิดว่าการกลับมาคราวนี้ มันน่าจะเป็นความรู้สึกที่ดีกว่าเดิม แต่ว่าต้องมั่นใจก่อนว่ากลับมาคราวนี้จะไม่ จะไม่นำความเจ็บปวดให้กันและกันอีกอะ หรือนะ เขามองคุณตอนนี้ว่าตัวคุณเองเป็น Queen of Wands แล้วอะ สมัยก่อนเขาเป็น King of Wands ใช่ป่ะ เขาจะดูเจ้า เจ้าเสน่ห์เนาะ เจ้าเสน่ห์ ตัวเขาเองเป็นคนมีมาดเจ้าเสน่ห์ แล้วก็แบบดูนั่งเก้าอี้ไขว่ห้าง หรือว่าทำตัวแบบว่า โอ้ย เป็นคนเจ้าเสน่ห์ เจ้าสำราญอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนนี้คุณก็เป็น คุณก็เป็น Queen of Wands แล้วว่าคุณก็ไม่แพ้แล้วว่าคุณก็ไม่ย่อยแล้วอะ มันก็เลยรู้สึกว่าพลังงานของคุณดึงดูดสายตาเขาอะ แล้วคุณเปลี่ยนตัวเองเป็นคนที่น่าหลงไหลอะ อืม แล้วเขารู้สึกว่าตอนนี้คุณน่ะ น่าจะไม่ได้มีเขาแค่คนเดียว คนคุยอะเนาะ หรือว่าเนี่ยเหมือนกับว่าตอนนี้คุณน่าจะมีตัวเลือกเข้ามา ไม่ใช่เขาคนเดียวเห็นปะ เป็นพลังงาน ถ้าคุณเป็นผู้ชายเข้ามาดูก็มีผู้หญิงสองคน หรือว่าคุณเปิดใจคุยกับคนอื่น แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่เข้ามาดูก็คือตัวคุณเองก็น่าจะเปิดใจ หรือว่ามีคนเข้ามาอ้อยคุณจีบคุณเพิ่มมากขึ้น แล้วเขาก็รู้สึกของเขาก็รู้สึกอยู่ในแบบ ในในที่ของตัวเองแต่ยังมีความรู้สึกให้อะนะคะแล้วจะได้กลับมาจริงๆใช่ไหมขอดูนิดนึงนะคะพลังงานนี้อุ้ยสิบเหรียญน่ะเขารู้สึกว่าเขาอยากกลับไปเป็นคนที่ที่ที่อยู่ในความสัมพันธ์ของคุณอีกครั้งสำหรับบางคนเป็นครอบครัวกันแล้วก็อยากจะกลับมา reunion หรือว่าอยากจะกลับมาดูแลคุณและลูกนะบางคนได้แต่งงานกันไปเลิกลากันไปหรือมีปัญหาอะไรบางอย่างเนี่ยหรือว่าไปเลือกบุคคลอื่นที่เป็นบุคคลข้างนอกอาจจะไม่ใช่รักสามเศร้าก็ได้ไปเลือก เลือกครอบครัวตัวเองเลือกเอ่อเพื่อนฝูงหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ลืมนึกถึงพวกคุณไปอ่ะเขาอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณและสำหรับบางคนมีลูกด้วยกันแล้วอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าสำหรับบางคนที่ ยังไม่ได้เป็นครอบครัวเลยเป็นแค่คนคุยอะอะไรเงี้ยก็มีโอกาสที่จะเขานึกถึงวันดีๆที่คุณดูแลประคบประหงมเขาเปรียบเสมือนคนคนหนึ่งในครอบครัวใส่ใจดูแลเขาดีมากเขารู้สึกว่า ไม่ไม่มีใครดีเท่าคุณมันมันรู้สึกถึงความโหยหาบางอย่างที่เห็นไหมที่รู้สึกว่าคุณคือโลกทั้งใบของเขา The World เขาอยากจะกลับมานะ The World แม่หมอตีว่า อย่างเร็วนะ Temperance ก็เกิดขึ้นคือเดือนธันวาแล้ว The World ตีถึงแม่หมอถ้าเกิดแม่หมอดูแม่หมอจะรู้สึกพลังงานของปลายปีอะนะหรือไม่ก็ช่วงปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้แล้วเขามองว่าตอนนี้คุณอะไม่ค่อยสนใจเขาแล้วคุณหลุดไปแล้วคุณคุณ ไปใช้ชีวิตของคุณได้แล้วเหมือนคุณหลุดจากวิบากกรรมหรือความ toxic ความเจ็บปวดที่เขาคนนี้ฝากไว้อะเออ เออนั่นแหละแล้วก็รู้สึกว่าเขาเขาเขารู้สึกว่าคุณมีความสุขจัง <laughs> เห็นไหมสองไม้เท้า คุณยิ้มคุณมีความสุขยิ้มหัวเราะร่าเริงสำหรับบางคนแบบการงานดีๆประสบความสำเร็จเปิดร้านใหม่ได้งานใหม่หรือว่าบางคนกำลังจะไปเที่ยวที่ไกลๆหรือว่า ได้ท่องเที่ยวหรือว่าได้งานที่มันแบบเกี่ยวกับติดต่อผู้คนมากมายประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยเขาดูคุณเปลี่ยนไปเยอะนะเขาดูคุณว่าวันที่ที่ห่างหายกันไปพลังงานของคนที่หายกันไปสองอาทิตย์เนาะสองเดือนได้นะคะเพื่อนๆนะหรือนานหน่อยก็นู่นเลยเดือนกุมภาที่ห่างหายกันไปอันนั้นนานมากๆอย่างเงี้ยนะ มันมันเป็น random นะเพื่อนนะเพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ตรงกับทุกคนก็ได้นะคราวนี้ก็เขาอยากจะกลับมาเดี๋ยว Magician เห็นไหมเขากำลังหาแผนวางแผนดึงดูดความสนใจจากคุณหรือว่าให้คุณรู้สึกว่าเขายังอยู่ตรงนี้แล้วก็สำหรับบางคนที่ที่มาดูไพ่ในวันนี้เป็น The Magician ไปแล้วอ่ะคุณดูเป็นคนฉลาดในสายตาเขาดูเป็นคนเก่งในสายตาเขาคุณมีอะไรเยอะแยะมากมายที่แบบที่ดึงดูดใจเขาแล้วว่าตอนนี้คุณเอาเวลาไปพัฒนาความรู้ความสามารถของตัวเองด้วยใช่ไหมคะดูเก่งขึ้นเขาดูคุณคนเก่งเป็นผู้หญิงผู้ชายที่เก่งอะแล้วมันเหมือนหาตัวจับยากอะแล้วยังไงต่อเห็นปะเขารู้สึกว้าวมากอะตอนนี้ถ้าคุณไปลงอะไรในสื่อโซเชียลแล้วเขาเห็นนะไม่ว่าจะเป็นการหาเงินของคุณงานคุณประสบความสำเร็จเขาจะรู้สึกว้าวเฮ้ยผู้หญิงคนที่เขาเคยปล่อยมือไปเนี่ยเห็นไหมคนที่เคยแบบเป็นเหรียญเหรียญที่มีคุณค่าเนี่ยลอยอยู่เนี่ยมือเขาไม่ได้จับนะแต่ตอนนี้เขาอยากจะคว้ามันไว้อะแม่หมอรู้สึกว่าเขาตื่นเต้นกับสิ่งมันมีบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว้าวอะ คุณไปโฟกัสงานของคุณ คุณไม่ได้สนใจเขาแล้วสำหรับบางคนนะ เตรียมตัวเปลี่ยนที่อยู่อาศัย หรือว่าเตรียมตัวเปลี่ยนงานแต่งานคุณหนักนะ หนักแต่ว่าแต่ว่าก้าวหน้าแม่หมอเรื่องอย่างเงี้ย คุณไปพัฒนาตัวเองแล้วก็ทำตัวเองบางอย่าง judgment พลังงานของจักรวาลและโชคโชคชะตาบางอย่างกำลังไปบอกแม่หมอว่า หรือวันนี้มันเป็นเกี่ยวกับพลังคิวปิดได้ ถึงเวลาแล้วนะที่ใครบางคนที่เคยเคยเงียบหายไปอ่ะจะกลับมาชา Chariot จะกลับมานะคะ เดินทางกลับมาหา กลับมาขอโอกาสจากคุณนะ เพื่อที่จะเห็นไหมเพราะว่าตอนนี้คุณคือ เดี๋ยวแม่หมอปิดก่อนนะคะอะไรปิดก่อน คุณคือ The Star ตัวคุณเองอ่ะเหมือนไปโฟกัสนี่ The Star นะเพื่อนๆ ไปโฟกัสในเรื่องความสำเร็จบางคนมีชื่อเสียงในแวดวงของตัวเอง บางคนบางคนดูดีขึ้นอย่างประหลาดใจว่าเอ๊ะไปทำอะไรมาเธอถึงดูดูโดดเด่นดูสวยขึ้นขนาดนี้ บางคนเป็นแบบออกสื่อบ่อยอย่างเช่น เป็นคนใน YouTube เออโซเชียลนะ เป็นดาว TikTok เป็น YouTube หรือว่าทำเกี่ยวกับผลงานที่เกี่ยวกับว่า รูปร่างหน้าตาคุณ perfect ขึ้นด้วยก็ได้นะ The Star เนี่ยประสบความสำเร็จในการงานด้วยก็ได้ บางคนทำเกี่ยวกับออกแบบออกแบบเสื้อผ้าออกแบบงาน interior อะไรก็ได้นะ เออเขารู้สึกว่าคุณคุณโอเคเลยเห็นปะเขาอยากขอโอกาส ตอนนี้คุณไปโฟกัส คนที่เข้ามาดู random ในวันเนี้ย การเงินกำลังจะดี แล้วก็มีชื่อมีเสียงในแวดวงของตัวเอง ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นักร้องนักแสดงได้หมด คุณกำลังจะเฮงปังมากนะ ให้รับพลังงานดีๆกันไปนะเพื่อนๆ แล้วสำหรับบางคนที่ดูเพจแม่หมอไปติดตามได้ในเห็นไหมคุณไปโฟกัสเรื่องความสำเร็จการงานเขาดูคุณแบบมีความสุขมาก ตอนนี้นะสายตาของเขาคือแบบว่าเฮ้ยถ้าเรากลับมาเธอจะจะจะยื่นหยิบยื่นโอกาสให้เราให้โอกาสเราอีกไหมเนี่ย เพราะว่า Knight of อัศวินถือไม้เท้าขึ้นน่ะ มีโอกาสที่เขาจะกลับมาและสื่อสารกับคุณแล้วขอโอกาสจากคุณนะ เออ แต่ตัวคุณเองมันจะต้องเป็นฝ่ายที่เลือกแล้วล่ะว่าคุณจะโอเคไหมเออ คุณจะโอเคไหม เพราะตอนนี้พลังงานคุณดีนะคะเพื่อนๆสำหรับใครที่ที่ติดตาม YouTube นะดูที่ช่องนิลินนะคะ N I L I N วรรค T A R O T นะคะ นิลินทาโร่เหมือนกัน แต่ว่าเติม แปดแปด เข้าไปนะคะ ฝากกดติดตามแม่หมอด้วยนะ ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุข ได้รับเงินรับทอง รับโชคลาภ รับสิ่งดีๆเข้าไป เพราะว่าหนึ่งเหรียญเกิดขึ้น คุณจะมีข่าวดีเกิดขึ้นไม่ว่าเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ คนเก่าก็อาจจะวนกลับมาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ